พี่บุ๊คขอรวบรวมคลิปดวงรายวันนะคะ ที่ตะกี้อัดไว้คลิปหนึ่งประมาณ 1 นาทีนะคะ มารวบรวมไว้โดยจะเริ่มตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ไล่ไปจนถึงวันเสาร์นะคะ รับชมกันได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ
รายวันค่ะ
พลังงานของคนวันอาทิตย์นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้นะ คุณมีไฟในตัวมากเลยนะคะ คุณต้องการที่จะเหมือนกับว่าเน้นไปทางด้านเรื่องการทำงานนะ แต่ต้องบอกได้เลยว่าการทำงานของคุณตอนนี้มันประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่างานเก่าที่มันเคยค้างคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาที่เราจะต้องเริ่มทำใหม่นะคะ ในกับคนเดิมๆอาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยก่อนอะไรนี้นะ ได้กลับมาทำใหม่ เริ่มต้นจากการที่เราจะต้องไปคุยแล้วก็เรื่องฟื้นความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็กลับมาทำงานด้วยกันใหม่นะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนเป็นผู้หญิงนะคะ มันก็เรียกว่าเพื่อนเป็นเพื่อนต่างเพศสิ มันมีโอกาสที่จะก่อร่างสร้างตัวความสัมพันธ์เป็นอย่างอื่น เอาเป็นว่า ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานกันก่อน เรียกว่าการงานเนี่ยมันจะเป็นไปในขั้นที่ดีเลยละกัน ดวงรายวันสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์นะคะ สำหรับคนวันจันทร์นะคะ พลังงานวันนี้ของคุณต้องบอกว่ามันจะเป็นลักษณะเอื่อยๆเฉยๆอะไรแบบนี้นะ แล้วคุณเองก็ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรนะ ไปเรื่อยๆอาจจะติดขัด แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความฉลาดอยู่แล้วนะคะ รู้จังหวะ รู้การรอโอกาสและจังหวะนะ ช่วงนี้มันอาจจะไม่เหมาะสมในการที่จะบุกลุย คุณก็เลยจะอยู่นิ่งๆมากกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีผู้ใหญ่ที่อาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ มีความละเอียดจุกอะไรเรียกว่าจู้จี้จุกจิกกับเรานะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณก็ฉลาดพอที่จะไม่ไปงัดข้อกับคนที่ผู้ใหญ่กว่านะคะสำหรับคนวันจันทร์ วันนี้ที่คุณตัดสินใจอยู่นิ่งๆ ไม่ขยับเขยื้อนไหวติง ก็เรียกว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องสำหรับคุณนะคะ อย่าไปงัดกับใครเชียวสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะคะ
ดวงรายวัน
คนวันอังคารคะวันนี้ต้องบอกว่าพลังงานตัวตนของคุณเองเนี่ยคุณเป็นคนที่ต้องการที่จะหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะคะ วันนี้เป็นวันที่คุณเนี่ยต้องบอกว่าคนวันอังคารคุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะคะ แต่คุณเก็บซ่อนความสามารถที่คุณมีนะคะ หลบไว้แล้วที่สำคัญคือคุณเนี่ยปลีกตัวด้วยนะ ไม่อยากจะกระทบกระทั่ง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนอื่น คุณจะใช้วิธีการที่แยกตัวออกมาเดินห่างออกมา รวมถึงบางคนพยายาม เหมือนกับว่าหลีกหนีเพื่อ อะไรนะ ระยะห่างในความสำคัญ ความสัมพันธ์ให้มันมากขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณคำนึงถึงครอบครัวนะคะ คุณรักครอบครัวคุณเลยเหมือนเดินห่างในความสัมพันธ์ที่คุณจำใจจากอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ทำใจนิดนึงนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะแต่ว่าครอบครัวยังรายวันสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันพุธค่ะ
ดวงรายวัน
คนวันพุธคะวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่คิดจะสร้างผลประโยชน์สร้างรายได้อะไรทั้งหลายแหล่นะคะคุณสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะแต่ต้องบอกหน่อยนึงว่าวันนี้คุณจะเป็นคนที่ชิลๆสบายๆเกินไปนะคะเพราะอะไรเพราะว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรมันก็จะได้มาด้วยง่ายๆเพราะว่ามีคนคอยช่วย support คุณอยู่เสมอนะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องผลประโยชน์สิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยคุณได้รับแน่นะคะแต่มันมีผลประโยชน์อะไรที่แอบแฝงมาในเรื่องนั้นด้วยก็ระวังนิดนึงนะคะไปคุยกับใครเนี่ยเขาก็อาจจะมีผลประโยชน์แอบแฝงกับคุณได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสคะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ คนเกิดวันพฤหัสคะต้องบอกว่าวันนี้นะคะมันจะมีวันเป็นวันที่คุณอารมณ์เหวี่ยงวีนมากเลยนะคะเวลาคุณขึ้นคุณดีใจก็ดีใจแบบสุดๆเวลาคุณเศร้าเสียใจนี่มันออกแนวไบโพล่าเลยนะคะแต่เอาเป็นว่ามองในทิศทางดีคือเวลาคุณจะตั้งใจทำอะไรนะคะคุณก็จะเหมือนกับว่ามุ่งมั่นหักโหม คืออยากจะทำให้มันสำเร็จนะจนคุณเครียดจนเกินไปเลยนะคะมีความเครียดวิตกกังวลสูงมากสำหรับคนวันพฤหัสแนะนำได้เลยนะคะคุณสามารถหาที่ปรึกษานะคะจะมีคนที่คอยให้คำปรึกษาคุณอาจจะเป็นผู้ชายแล้วก็มีความใจดีสักหน่อยนะคะเขาช่วยเหลือคุณได้ทางด้านจิตใจเลยลดความเครียดลงมาได้เยอะเลยนะคะเพื่อนที่เกิดวันศุกร์คะมาดูดวงรายวันกันนะคะ วันนี้คนเกิดวันศุกร์นะคะพลังงานของคุณเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้คุณจะมีความเหมือนกับว่าอารมณ์ของคุณเนี่ยมีความ ไม่มั่นใจไม่มั่นคงลังเลหลายอย่างเรื่องอะไรใช่ไหมคะต้องบอกว่าเป็น2เรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะก็คือ1คุณด้อยค่าตัวเองเพราะวันนี้อาจจะเป็นวันที่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการทำงานคุณรู้สึกว่าศักยภาพความสามารถของคุณไม่เพียงพอนะคะหรือบางครั้งเนี่ยวันนี้จะเป็นวันที่การเงินของคุณมีปัญหานะคะส่วนการแก้ไขอุปสรรคปัญหาต้องบอกว่าวันนี้คุณจะด้อยค่าตัวเองอย่างไรห้ามดูถูกตัวเองและอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นโดยเฉพาะแฟนนะคะอาจจะมีปัญหากันได้นะระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งและห้ามดูถูกตัวเองนะคะสิ่งที่ยังลังเลสงสัยให้แก้ไขด้วยการหาข้อมูลที่มันเพิ่มขึ้นดีกว่านะคะแล้วตีโจทย์ที่ตัวเองยังลังเลให้ชัดเจนดีกว่าค่ะเกิดวันเสาร์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันนะคะ
เพื่อนๆที่
คนวันเสาร์คะวันนี้เป็นพลังงานดีของคุณเลยนะคะไม่ว่าเวลาคุณจะทำอะไรนะคะโดยเฉพาะในการทำมาหากินนะคะหรือการทำงานนะคุณจะเป็นคนมุ่งมั่นแล้วก็ดูแลตั้งใจในการทำงานมากๆเลยนะคะและวันนี้เป็นวันที่คุณมีโอกาสหยิบเงินก้อนใหญ่นะคะหยิบเงินก้อนใหญ่เรียกว่ามีโชคลาภได้เลยนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการทำงานด้วยนะคะอย่าคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างเดียวนะการงานของคุณคุณก็ต้องให้ความสำคัญนะแล้วก็คุณเป็นคนที่ลงรายละเอียดดูแลงานเป็นอย่างดีคุณจะเป็นพวกระดับคนที่ควบคุมงานบริหารงานนะคะไม่ใช่คนที่ทำงานปกตินะก็ควบคุมดูแลลูกน้องได้ดีค่ะรับชมกันเรียบร้อยแล้วนะคะบางคนดวงดีเราดีใจด้วยนะคะแต่ใครดวงแย่เพียงแค่เราระวังตัวนะคะแล้วก็คือการดูดวงเนี่ยมันเป็นเหมือนแผนที่ชีวิตเท่านั้นนะคะเราก็ต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีดีกว่าค่ะแล้วคุณก็จะผ่านพ้นไปนะคะ
เมื่อ